วางไซกับวางไอ้โง่ไว้นะครับ ก็ ดักไว้สองวันแล้ว สองวันสามวันแล้วมั้ง ปลากระดีมันเข้าไง ก็เลยไม่ได้อะไรมากแต่พอวันนี้มาดู ก็ไม่เห็นภัยปลากระดีนะไม่เห็นปลากระดีขึ้นมาหายใจ มันแปลกๆว่ามันไม่มีปลาได้ไงวะที่ไหนได้ มันเข้าไอช่อน เข้าไปกินปลาตัวเบลเลอร์เลยนะไซส์สวยเลย เห็นนะ กู้มาเมื่อกี้นะ แต่ ปลาก็ไม่มีเลย ตัวเงินตัวทองมันเข้าไปในไซนะเข้าไปกินปลาอย่างเงี้ยนะ เข้าไปในโง่เลย ปลาหายไปเลยโอเคครับ เดี๋ยวจับใส่ถังนี้แล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีกทีครับโอเคครับ เพราะว่าถือใช้โทรศัพท์นะ เดี๋ยวมันจะตกน้ำ <laughs> มันเป็นเนินลื่นด้วยโอเคครับ นี่ครับตัวเบลเลอร์เลย ได้ตัวเดียวที่เหลือเป็นพวกหอยนิดๆหน่อยๆนะ โอเคครับโอเคครับก็กู้ขึ้นมาแล้วนะ ก็ อันนี้ปิดไว้นี่ก็ไซส์สวยนะไม่ถือว่าใหญ่มากนะ ยังโตได้อีกนะยังไม่แก่ ก็มีปูหนึ่งปูนาหนึ่งตัวหอยอีกสิบกว่าตัวนะไม่ใหญ่มาก ไซส์สวย กินปลากระดีหมดไอ้โง่เลยเมื่อวานปลากระดีอย่างเยอะนะโอ้โหดูเลย ที่บ้านก็มีอีกขุนให้โตนะ โอเคครับ ก็ นี่ครับ เช้านี้ ดักมา สามสี่วันละ ก็ได้ไอช่อนแค่ตัวเดียวนะโอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ